ทุกวันนี้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่มีใครต้องเริ่มต้นจากศูนย์นะ มีทุกคนมีพัฒนารูปแบบแพลตฟอร์ม
อืม
รูปแบบต่างๆมาเรียบร้อยหมดละ
ครับ
เพียงแต่เราวันนี้เราต้องมานั่งคุยกันว่ารูปแบบไหนเหมาะกับท้องถิ่นของเรา
อา ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการอีสานฟาดโชว์ มื้อนี้มาคุยกันเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของธรรมชาติ ภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างหลายในท้องถิ่นบ้านเรา จักฝุ่นแหน่ น้ำท่วมแหน่ แล้งแหน่ โอ๊ย จักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งกับอาจารย์โอครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์โอรบกวนแนะนำตัวอีกเทื่อหนึ่งนะครับว่าชื่อเสียงเรียงนามจริงชื่ออิหยัง แล้วก็ปัจจุบันนี้เฮ็ดอิหยังอยู่ครับอาจารย์ครับ
ครับ ผมดอกเตอร์ณรงค์เดช มหาศิริกุลนะครับ ปัจจุบันก็เป็นรองคณบดีฝ่ายบริหารและเครือข่ายสัมพันธ์ วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นครับผม
ครับ เป็นหยังมื้อนี้เรื่องของท้องถิ่นมันจึงสำคัญกับเรื่องของฝุ่น เรื่องของน้ำท่วม เรื่องของแล้ง เรื่องของสารพัดสารเพเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็คงปฏิเสธไม่ได้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ สภาพภูมิอากาศเนาะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นทั่วโลก โดยเฉพาะที่มันกระทบกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนเนี่ย
อืม
ซึ่งก็คือคนในท้องถิ่นนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์โดยตรงต่อกันครับผม
อืม สมัยแต่กี้นี่คันเราเว้าถึงเรื่องของโลกร้อน ขั้วโลกน้ำแข็งละลายเย็นใจ เรานึกถึงแต่ต่างประเทศเดะแต่ซุมื้อนี้เดะฮะ
แมนครับ
<chuckles>
เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างที่ผมบอก
เออ
ทุกวันนี้เนี่ยหนึ่งคือประชาชนหรือคนในท้องถิ่นเองเนี่ยมีความรู้มากขึ้น
อ
มีการเข้าถึงข้อมูลมากขึ้น
ืม อืม
และก็เห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป มันมีผลกระทบโดยตรงกับเขา เช่นฝุ่น เช่นน้ำท่วม เช่นปัญหาความแห้งแล้ง มันมีเอฟเฟกต์กับเขา แต่ผมเชื่อว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนในท้องถิ่นเองเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีความรู้ เอ้ยจริงๆมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร
อืม
ไอ้ฝุ่นเนี่ยมันมาจากไหน
อืม
น้ำท่วมเนี่ยมันเพราะอะไรก็ไปโทษฟ้าโทษฝนโทษดินอากาศไป
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเมื่อมีการเข้าถึงความรู้มากขึ้นเนี่ยเขาก็ทราบกันมาขึ้นมาว่าไอ้ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากสิ่งแวดล้อมหรืออุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงไปครับผม
อืม อาจารย์เฮ็ดงานวิจัยชื่ออิหยังเกี่ยวกับ เรื่องของสิ่งเหล่านี้ครับ
ครับ คือผมกับทีมงานของทางวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าไปร่วมงานช่วยกับทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับทำการศึกษาแล้วก็ทำการเก็บข้อมูลวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นภายในจังหวัด แล้วก็ผลกระทบของมันว่าเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิไปแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบยังไงกับชีวิตของคนเราบ้างครับผม
อืม อาจารย์เห็นข้อมูลที่น่าสนใจจั่งใดแหน่เกี่ยวกับงานวิจัยที่เราลงไปเฮ็ด
ครับผม ครับ ก่อนหน้าที่จะมาทำเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้ข้อมูลละเอียดว่าจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมอะไรบ้างหรืออะไรบ้างที่ทำให้อุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงไปเมื่อก่อนเราก็พูดแต่ว่าการตัดต้นไม้ทำลายป่า
อืม แม่น
การทิ้งขยะการอะไรต่างๆแต่เมื่อได้เข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้เนี่ยทราบว่า ทุกๆกิจกรรมของเราเนี่ย สร้างคาร์บอนขึ้นมาแล้วก็ทำให้มีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
แม้กระทั่งการใช้ชีวิตในครัวเรือนก็ตามช่าง
แมนครับ
แม้กระทั่งปัจเจกบุคคลที่ใช้ชีวิตไปมื้อมื้อบ่แม่นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
แมนขับรถมาทำงาน
อืม
ใช้ไฟ
อืม
กินข้าวทิ้งขยะทุกอย่างที่ดำเนินในชีวิตเราเนี่ยมีการปลดปล่อยคาร์บอนขึ้นมาทั้งนั้นครับผม
ครับ อืม ล้วนเป็นส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้เกิด อ่า ร้อน เขาเอิ้นว่า ร้อน ร้อนแรง
ฮ้อนแฮง
<laughs> หนาวแรง
แฮง
ยามฝนก็น้ำหลาย
แม่นครับ
เอ
แม่น
อ
มันเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ
สมัยปู่ย่าตายายฤดูกาลยังถูกต้องเนาะเดือนนี้เดือนนั้นฝนต้องตกอากาศต้องเย็นสักพักเราหลายสิบปีที่ผ่านมามันไม่เป็นไปตามที่เราเห็น
ครับ
อย่างเช่นที่ผ่านมาอย่างอย่างปัจจุบันอย่างปัจจุบัน
ครับ
เอ่อรู้สึกไหมครับว่าเราหนาวมากขึ้น
โอ้ หนาวแรงเดะปีนี้
หนาวหนาวแฮงหนาว
แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังหนาว <chuckles>
หนาวหลายวันนะแต่ก่อนประเทศไทยนี่หนาวอยู่แค่สองสามวันสามสี่วันอันนี้หนาวเป็นอาทิตย์หนาวมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ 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 ครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงแต่เราอาจจะไม่ทันได้ระมัดระวังเพราะ
แต่ว่า
ครับ
สิ่ง สิ่งที่ชัดชัด พอเว้าถึงเรื่องหนาวเนาะอาจารย์เนาะ เอ่อ เรามีบางปีที่สงกรานต์ก็ได้ดังไฟฝิง เคยมีเคยมีนะฮะ
แมน ครับ
ช่วง อ่า สี่ห้าปีที่แล้วก่อนโควิดอะฮะ แล้วก็ เอ่อ ความอุณหภูมิที่มันหนาวเลิก หมายความว่าอุณหภูมิต่ำสุดหนึ่งองศาจั่งซี้ บางหม้องก็ได้พ้อจั่งซี้นะฮะ
ครับแต่พอมันหนาวเนี่ยทุกคนชอบ
อืม
ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอยามมันร้อนนี่ทุกคนก็จะเริ่มโอ้คือมันร้อน
เออ เออๆ
แห้งกว่าหลายปีอะไรอย่างนี้นะครับ
อย่างอย่างปีที่แล้วเราเห็นว่า อ่า อุณหภูมิสี่สิบกว่าองศา
ครับ
ในอีสานบ้านเราแถวหนองคาย หรือแม้กระทั่งใกล้ใกล้ขอนแก่นเนี่ย อ่า โกสุมพิสัยเองเนี่ย
ครับ
บางมื้อก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่สูงที่สุดในประเทศ
ใช่
ก็เคยพ้อมาแล้ว
ใช่
อืม
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
หน้าฝนหว่างหนึ่งหั้นอาจารย์ครับ อ่า เราบ่คิดว่าสิพ้อน้ำหลายปานนี้ เชียงรายท่วมแล้วท่วมอีก ท่วมแล้วท่วมอีก ภายในเดือนเดียวกันนั่นนะฮะนึกว่าแบบมารอบเดียวสิจบ
แม่นครับ
แต่บ่แม่นเนาะ
ใช่
ลงมาทางภาคใต้ ภาคใต้ถึงแม้ว่าสิบ่อาจสิบ่ได้เป็นข่าวหลายเดะ แต่ก็ท่วมหนักท่วมแล้วท่วมอีกมาน้ำมาจากไหนไม่รู้ นราธิวาส หรือหลายจังหวัดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ป๊าด น้ำอิหยังคือว่าปานนี้
บาง
อีสานบ้านเราบ่ต่างกันเนาะอาจารย์ครับ
บ่ต่างครับบ่ต่าง
แถวริมโขงแถวนี้ก็น้ำท่วม
แม่นครับ
หลาย
ก็อย่างงี้ครับ คือบางครั้งในบางปีเนี่ยเราเราเจอมันซ้ำๆซ้ำๆจนเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติ แต่พอมันมาแรงขึ้นหรือมันมีมันมีผลกระทบมากขึ้นเนี่ยเราถึงเพิ่งมาตื่นตัว อย่างในหลาย
อืม
ๆ พื้นที่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ท่วมซ้ำซาก
ครับ
เนาะในการที่มันท่วมซ้ำซากมันก็มีด้วยหลายปัจจัย บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เรื่องของสภาพภูมิอากาศอย่างเดียว
เออ
มันเป็นเรื่องของการวางผังเมืองเป็นการที่จะต้องการใช้ประโยชน์ในที่ดินที่มันเปลี่ยนแปลงไป
อืม การเปลี่ยนทิศทางน้ำ
นะครับ ใช่ครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง โดยทั่วไปแล้วเนี่ยคือมันหลายองค์ประกอบรวมกัน
อืมๆ
ครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เร่งปรากฏการณ์เนี่ยก็คือเรื่องของอุณหภูมิ
อื ม อ๋อ
เรื่องของสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลง
เออ
ครับผม
ๆ ๆ ๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาว่า เอ๊ะ จริง ๆ มื้อนี้เราก็เลยต้องมาคุยกันว่า ท้าว ทำไมบทบาทของท้องถิ่นจึงจำเป็นต้องมาใส่ใจเรื่องนี้เป็นพิเศษครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถแยกวิถีชีวิตของเรากับความเป็นท้องถิ่นได้เนาะ
อืม
ความเป็นเมือง ความเป็นท้องถิ่น เดี๋ยวนี้เรามองเห็นไม่ได้ด้วยตาเปล่า
ครับ
มันกลืนกันไปหมดละ ทุกที่ก็คือท้องถิ่น
อืม
ทุกที่คือชุมชน
อืม ครับ
ทุกที่ก็คือเป็นเป็นสังคม เป็น community ดังนั้นเนี่ยหากเราจะพูดถึงผลกระทบเนี่ยเราคงไม่พูดภาพรวม เพราะมันเห็นไม่ชัด เราจะบอกประเทศไทยร้อน
อืม
มันก็ไม่เห็นภาพ
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าพื้นที่สักพื้นที่หนึ่งอำเภอหนึ่งตำบลหนึ่งเกิดสภาพร้อน เกิดน้ำท่วม เกิดความแล้งเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยเห็นภาพชัดยิ่งขึ้น แล้วก็จะเห็นถึงผลกระทบที่มันเกิดขึ้นครับผม
ครับ เป็นหยังบัดนี้ท้องถิ่นคือต้องลุกขึ้นมาปรับตัวเพื่อรับมือกับสถานการณ์ในอนาคต บ่ตั้งรับคือเก่าอาจารย์
อ๋อครับในประเด็นนี้เนี่ยท้องถิ่นเนี่ยมองได้หลายมุม มุมที่หนึ่งที่ผมจะพูดก็คือท้องถิ่นเนี่ยมีหน้าที่ดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับคนในพื้นที่เนาะโดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นทั่วไปซึ่งมีความใกล้ชิดกับวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นอยู่ละที่เราจะต้องมีภารกิจในเรื่องของการทำต่างๆนานาทั้งการทำนโยบายการลงไปปฏิบัติการดูแลอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ยประเด็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยสิ่งที่ทางวิทยาลัยอยากจะทำแล้วก็มีโครงการที่จะกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยคือการสร้างความรู้ความเข้าใจในด้านสิ่งแวดล้อมให้กับท้องถิ่นเนี่ยมากขึ้น
ครับ อืม
เราไม่ปฏิเสธว่าเขามีนะครับปัจจุบันท้องถิ่นก็มีมีการทำในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแต่อาจจะได้รับความให้น้ำหนักที่อาจจะน้อยกว่าด้านอื่นๆอาจจะ
อืม ครับ เออเราก็ยังคิดว่าเรื่อง เอ่อ สุขภาพ เรื่องอื่นอื่น เรื่องถนนหนทาง Infrastructure ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่
Infrastructure
แต่ก็ลืมคิดพ้อว่า
แม่น
เอ๊ะ จริงจริงเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
ก็สำคัญบ่ต่างจากเรื่องเหล่านั้น
ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ภูมิอากาศมันเปลี่ยน
ใช่
และภูมิอากาศเนี่ยก็สัมพันธ์กับรายได้คุณภาพชีวิตของบุคคลคือกัน
ครับ แม่นครับ ลองสังเกตดูแคมเปญหาเสียงของผู้รับสมัคร
ครับ
ไม่ว่าจะระดับไหน
เออ ที่กำลังเริ่มต้น <chuckles>
หายากเด้ หายากเด้ที่จะพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม
เออ
มีแต่
น้ำไหลถนน
น้ำสภาพความเป็นอยู่อะไรก็ว่าไป
ไฟแสงสว่าง
แม่นครับ
เออๆ
แต่แต่ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องว่าสิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไงคุณภาพชี
อ
มีพูดถึงคุณภาพชีวิต
ืม
แต่ไม่ได้พูดว่ามันจะดีขึ้นได้ด้วยสิ่งแวดล้อมแบบไหนอย่างไร
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้จะต้องเป็นสิ่งหนึ่ง และอีกสิ่งหนึ่งครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย เช่นอย่างที่พูดมา น้ำท่วม
ครับ
น้ำแล้ง ไฟป่า ฝุ่นควัน พอมันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันหนีไม่พ้นคนที่เป็นอยู่ในท้องถิ่นต้องมาช่วยกันดูแล
จั่งใดคือว่าจั่งซั้นครับ
อ่า อย่างเช่น อ่ะ น้ำท่วม องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็ปฏิเสธไม่ได้ที่ต้องเข้าไปดูแลคนในพื้นที่แม่นบ่ครับ
อืม ไปชดเชย ไปดูแลตั้งแต่ยังท่วมอยู่
แม่นครับ
แล้วก็หลังท่วมก็ต้องดูแลอีก
แม่นครับ
แล้วก็หลัง
น้ำแล้งก็ยังต้องเข้าไปดูแล
อืม ครับ
ยังไม่นับรวมเรื่องฝุ่นควัน ปัญหาที่เกิดจากสุขภาพต่างๆนานาหนีไม่พ้นหรอกครับ ท้องถิ่นที่ต้องเข้าไปดูแล แต่เราพยายามที่จะบอกว่า ท้องถิ่นเนี่ย ลองไม่ตั้งรับได้ไหมลองเป็นการทำงานแบบเชิงรุก
อื ม ครับ
เราป้องกันได้ไหม
อา
แทนที่เราจะมาตั้งรับว่าเมื่อมันเกิดปัญหาเรามาช่วยบรรเทาความเดือดร้อน มาช่วยแก้ไขปัญหา มาทำเยียวยากันต่างๆเนี่ย เรามามีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันหรือการ เอ่อ ไม่ให้มันเกิดขึ้นก่อนได้ไหม ตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแนวทางที่ใช้งบประมาณหรือใช้ทรัพยากรต่างๆที่มันน้อยกว่าการไปแก้ไข
อืมบ่แม่นว่าเป็นไข้แล้วยังมารักษา
ครับผม แม่นครับ
เจ็บป่วยแล้วยังมาดูแล
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราควรต้องจัดการตั้งแต่ต้นทางก่อน ก่อนจะเจ็บป่วย ก่อนจะเป็นไข้
ใช่ครับ
อะฮะ
ใช่ แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่กำลังได้รับการพูดถึงในปัจจุบันก็คือทุกท่านน่าจะเคยได้ยินคำว่าคาร์บอนเครดิต
ครับ
นะครับ คาร์บอนเครดิตเนี่ยผมจะขออนุญาตไม่พูดถึงรายละเอียดว่ามันเป็นหน้าตาเป็นยังไง แต่จะขอพูดเกี่ยวกับว่ามันจะมาสัมพันธ์ยังไงกับท้องถิ่น
อืม ๆ ๆเพราะว่าหลายหลายคนก็พอรู้จัก
นะครับ
ได้ยินคำนี้มาอยู่แล้วครับ
ครับผม ก็ต้อง อ่า กล่าวก่อนอย่างนี้ว่าในปัจจุบันเนี่ยรายได้ของท้องถิ่นเนี่ยมาด้วยกันจากสองทาง คือหนึ่งคือจัดสรรมาจากทางส่วนกลาง
ครับ
กับสองรายได้ที่ท้องถิ่นสามารถหาได้เอง
อืม
เนาะ คาร์บอนเครดิตเนี่ยมันเป็นทิศทางใหม่ที่จะมาเป็นทางเลือกเป็น option เสริมให้กับท้องถิ่นเนี่ยในการที่จะมาหารายได้เพิ่มโดยการสร้างคาร์บอนเครดิตนี้ขึ้นมา
อ๋อ หมายความว่าตัวท้องถิ่นเองก็สามารถที่จะสร้างได้
ใช่ครับ ใช่ ใครก็ตามทุกคนสามารถสร้างได้ คนทั่วไปก็สามารถมีรายได้จากการทำคาร์บอนเครดิตได้
จั่งใดครับอาจารย์ครับ
ก็คือในการทำคาร์บอนเครดิตเนี่ย มันจะมีด้วยกันสองอย่าง เราต้องพูดถึงเรื่องคาร์บอน มันมีการปล่อยกับการดูดกลับ
ครับ
เนาะ การปล่อยกับการดูดกลับ ทีนี้เกริ่นมาก็จะเท้าความไปเลย ในหลายๆองค์กรหรือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมีการดำเนินงานที่มีการปล่อยคาร์บอนเยอะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีกฎหมายต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่จะมาควบคุมการปล่อยคาร์บอนเนี่ยเข้ามาดำเนินการขึ้นมาเยอะขึ้นเนี่ยก็จะเข้ามาบังคับใช้กับกระบวนการผลิตต่างๆ แต่หน่วยงานพวกนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะไปลดทอนกระบวนการผลิตของตัวเองได้ คือยังไงก็ยังต้องทำมีการปล่อยอยู่แล้ว
อืม ครับ
ไม่มีทางที่จะไม่ปล่อยได้ แต่จะมาหาวิธีการในการทดแทนตัวนี้อย่างไร ก็จะต้องไปหาซื้อคาร์บอนเครดิตตัวนี้มาชดเชยกับสิ่งที่ตัวเองปล่อยออกไป
อืม
และใครล่ะจะเป็นคนขาย ก็จะเป็นคนทั่วไปเป็นท้องถิ่น
ครับ
ซึ่งสามารถที่จะมาสร้างคาร์บอนตัวนี้มาขายให้กับองค์กรต่างๆเหล่านี้ได้
ท้องถิ่นมีศักยภาพจั่งใดเป็นหยังอาจารย์คือมองเห็นว่าท้องถิ่นจะได้ประโยชน์จากการขายคาร์บอนเครดิตตรงนี้
หนึ่ง ท้องถิ่นมีพื้นที่
อืม
นะครับ สอง ท้องถิ่นสามารถมีนโยบายได้
อืม
สามท้องถิ่นเนี่ยสามารถมีกลไกในการที่จะขับเคลื่อนได้ หากเราจะพูดว่าคนหนึ่งคนเนี่ยที่จะมาสร้างคาร์บอนเครดิตเนี่ยคงอาจจะฟังแล้วเป็นเรื่องยาก
ครับ
แต่หากท้องถิ่นเนี่ยสามารถรวบรวมคนในพื้นที่ มีการสนับสนุน มีการเป็นผู้นำ มีการที่จะสร้างอะไรบางอย่าง สร้างการเปลี่ยนแปลงในท้องถิ่นได้ เป็นผู้นำจริงๆ
ครับ
ในท้องถิ่นขึ้นได้เนี่ยมันก็จะสามารถช่วยในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับผม
อืม อืม ถ้าเว้าถึงการขายคาร์บอนเครดิต อ่า มันสิขายได้หลายปานใดอาจารย์พอมีตัวอย่างยกให้เห็นบ่ครับว่า
โอ้
ท้องถิ่นมันสิมีเงินเข้ามาจากการขายคาร์บอนเครดิต
ครับผม ในหลายๆพื้นที่เนาะ ใน ในท้องถิ่นเนี่ย ในของประเทศไทยเนี่ยมีหลายองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นผู้นำในเรื่องนี้
ครับ อืม
มีหลายที่มีการเก็บข้อมูลของการปลูกต้นไม้
ครับ
นะครับ มีการปลูกต้นไม้ แล้วก็มีการให้ผู้ประเมินเนี่ยมาการประเมิน มีการรับรองให้เป็นไปตามกระบวนการที่
อื
ที่ทาง
ม
ที่ถูกกำหนดนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการขายคาร์บอนเครดิต ตอนนี้มีการซื้อขายแล้วครับผม มีหลายที่ก็จะสามารถสร้างรายได้ตรงนี้ได้ครับผม
เออๆ อืม
อันนี้เป็นรายได้ทางตรงเนาะในเรื่องของคาร์บอนเครดิต
ครับ
ยังไม่นับรวมของการที่จะสร้างโมเดล Business Matching ในพื้นที่ มีการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นของการทำเกี่ยวกับขยะ หากมีการทำขยะ
อืม
มีการเข้าไปถึงเฟสของการขายคาร์บอนได้เนี่ย ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ย มันมีอีกหลายขั้นตอนที่จะสามารถสร้างรายได้ได้ให้กับคนในชุมชน การคัดแยกขยะ การขายขยะ การแปรรูปขยะ หรือการเกี่ยวกับไฟฟ้า มีการลดไฟฟ้าการอะไรต่างๆเนี่ย เป็นส่วนสำคัญ แล้วก็ส่วนเบื้องต้น ก่อนที่จะไปถึงคาร์บอนเครดิตที่สร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นได้
อืม ผมเห็นหลายหม้องเนาะอาจารย์ครับเว้าเรื่องถึงเรื่องการจัดการขยะ
ครับ
อ่า เดิมทีท้องถิ่นเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายในการขนขยะไปถิ้มเนี่ยมหาศาลแล้วก็หลังจาก
ครับ ครับ
อ่า ท้องถิ่น มีวิธีการแยกขยะ มันก็เฮ็ดให้ลดปริมาณการขนขยะไปทิ้ง
ครับ
ซึ่ง อ่า ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเกิดตั้งแต่การจ้างพนักงาน การค่าเชื้อเพลิงในการขน แล้วก็ค่าทิ้งอีก
ครับ ครับ
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นพอค่าใช้จ่ายส่วนนี้ลดลง รายได้ของประชาชนจากการขายขยะ
ครับ
ก็เพิ่มขึ้น
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในประเด็นที่พูดมาเรื่องต้นไม้ เรื่องขยะ
ครับ
เรื่องการจัดการในเรื่องของพลังงานเนี่ย
อืม
ทุกที่ทำอยู่แล้ว
ครับ
ทุกที่ทำอยู่แล้วผมเชื่อว่าการแยกขยะท้องถิ่นก็มีการส่งเสริมมีการอะไรต่างๆตามนโยบายนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีองค์กรขึ้นมาองค์กรหนึ่งที่เรียกว่าอบก
อื
หรือองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก
ม
สังกัดของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อ๋อ อันนี้เกิดขึ้นใหม่บ่ครับ
เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้แหละครับคือมาหลายปีละเพียงแต่ว่าเริ่มมามี
ครับ ครับ
action เริ่มมามีบทบาทเข้ามากับท้องถิ่นนะครับ มาเป็นหน่วยในการเป็นพี่เลี้ยงในการช่วย ให้การที่เราจะบอกว่าเราจะคัดแยกขยะ คัดแบบไหนให้มันเกิดรายได้ได้
อืมๆ
ให้มันได้รับการรับรองให้มันมีการมาตรฐาน
อืม ครับ
เนาะ เหมือนการปลูกต้นไม้ อันนี้ความเห็นส่วนตัวเนาะ
ครับ
ทุกวันนี้ที่เวลาเราบอกว่ากิจกรรมปลูกต้นไม้ เราก็บอกแค่ว่าปลูกร้อยต้น พันต้น ล้านต้น บางครั้งก็มีคำถามแล้วยังไงต่อ
เออ ๆ ๆ แม่น
อีกเดือนหนึ่ง อีกปีหนึ่ง
อืม
มันยังอยู่บอ มันหายไปเท่าไหร่ มัน
<laughs>
เรานับแค่วันแรกที่มันเราปลูก
ครับ
แต่พอมันมีกระบวนการที่มีทางวิชาการเข้ามาเนี่ย
อืม
มันมีการว่าเราจะต้องบำรุงรักษามัน ให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้กี่ปี มีการวัดแบบไหนอย่างไร
ครับ
เพื่อให้เรามี standard เดียวกัน เวลาเราพูดเนี่ยเราจะได้พูดบนฐานเดียวกันครับ
อืม
การคัดแยกขยะ โอเค ทุกที่แยกอยู่แล้ว
อืม ครับ
แยกแล้วยังไงต่อ แยก แยกแบบไหน
อืม
ทุกคนก็ว่าแยก แต่ว่าแยกยังไง อ่ะ มันก็จะมี standard ว่าแยกมีการแยกแล้วมีการชั่งน้ำหนักนะ แล้วมีการเอาเข้าไปคำนวณ มันจะมีการลดได้แบบไหนอย่างไร มันมีสูตรสำเร็จแล้วครับ วันนี้ง่ายในการที่จะทำ
โอเคครับอาจารย์ครับ เรื่องของ อ่า การทำป่าให้มันเป็น เป็น เป็นคาร์บอนเครดิตเนาะ อันนี้อาจจะ อาจจะพอเห็นภาพ
ครับ
บัดนี้คันมองมาเรื่องของใกล้โตของชาวบ้านเอง
ครับ
อ่า เรื่องของการนำไปสู่การลดคาร์บอนเครดิต หรือการจัดการเพื่อรับมือภัยพิบัติในอนาคตเนี่ย เรื่องของ
ครับ
อ่า บางคนก็บ่ทันเห็นภาพว่า เอ๊ะ จริงๆการเกษตรที่ใกล้ตัวของเจ้าของเนี่ย มันจะมีผลต่อการส่งเสริมการเกิดภาวะโลกร้อนหรือคาร์บอนที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือการเร่งปฏิกิริยาของ อ่า อุณหภูมิที่มันสุดขั้วนี่จั่งใด
ครับ ถ้าจะพูดถึงเกี่ยวกับชาวบ้านวิถีชีวิตของคนเนาะ ถ้าโดยเฉพาะคนอีสานเนี่ยก็เป็นเรื่องของการปลูกข้าว
อืม
การปลูกข้าวเนี่ยใกล้ตัวมากที่สุดก็คือปัจจุบันเราปลูกข้าวเนี่ยเรามีการใช้ปุ๋ย
ครับ
นะครับ โดยก็ทั่วไปมีสลับกันทั้งปุ๋ย ที่เป็นสารเคมีบ้าง ปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์บ้าง
ครับ
นะครับ แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยเมื่อปุ๋ยที่เป็นทางด้านเคมีเนี่ยมีการทำปฏิกิริยากับน้ำหรือแม้กระทั่งปุ๋ยอินทรีย์บางชนิดเนี่ยที่ไปทำปฏิกิริยากับน้ำที่ต้องกักเก็บไว้ในแปลงข้าวเนี่ยมันทำให้เกิดก๊าซมีเทน
อ
และก๊าซมีเทนก็เป็นหนึ่งในตัวที่ทำให้เกิดก๊าซ
ืม เรือนกระจก
เรือนกระจก ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือการสร้างความเข้าใจกับเขา อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่า พอเราพูดเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ควรจะไปบอกชาวบ้านว่าลดการใช้ปุ๋ยทำนั่นทำนี่อะไรต่างๆเนี่ยเพราะเวลาเราพูดไปมันเหมือนไปกระทบกับวิถีชีวิตของเขา แต่เราต้องสร้างความเข้าใจหนึ่งเราต้องให้เห็นเขาว่าเราจะพยายามให้เขาใช้ปุ๋ยเกี่ยวกับปุ๋ยอินทรีย์อย่างไร
อืม ครับ
ลดการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างไรนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อมันลดไปถึงจุดจุดหนึ่งที่มันลดไม่ได้แล้ว เพราะมันอยู่ในกระบวนการหรืออยู่ในวิถีชีวิตแล้วเนี่ยมันต้องมีบางอย่างเข้ามาเพื่อทดแทน ครับผม
อืม ๆ
ซึ่งในสเกลเนี่ย ชาวบ้านเองเนี่ยผมเรียนตามตรงว่าเขาอาจจะยังมองภาพไม่เป็นองค์รวมเท่าไหร่
ครับ
นะครับดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นที่จะต้องคิดมองในภาพขององค์รวม
อื ม
ที่ขึ้นตัวปล่อยก็ปล่อยไป แต่ต้องคิดวิธีชดเชย
ครับ อา เออ ๆ ๆ คือเราก็บ่สามารถที่จะ คือมันเป็นเรื่องไม่ง่ายที่สิปฏิเสธวิธีการเกษตรแบบเก่า
ครับ
แม่นบ่ครับ เป็นเรื่องไม่ง่ายที่จะเลิกใช้ปุ๋ยไปเลย
ใช่
เป็นเรื่องไม่ง่ายที่เกษตรกร จะเลิกเผา
ใช่
ซังข้าว เลิกเผาไร่อ้อย เลิกเผานั่นนู่นนี่ไปเลย
ใช่
อะฮะ แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดให้ท้องถิ่นน่ะ
ครับ
ออกแบบดิไซน์เพื่อที่จะ อ่า จัดการปัญหาเหล่านี้ให้ได้มากที่สุด
ครับ
หรือหาสิ่งที่มา
ครับ ครับ
ชดเชยมาทดแทนให้ได้มากที่สุด
ใช่
คันมองไปบนฐานงานวิจัยที่อาจารย์เฮ็ดมาเนี่ย มันพอมีแนวทางในการที่จะเข้ามาชดเชยและรับมือกับการปรับตัวของเกษตรกรแบบนี้จั่งใดแหน่ครับอาจารย์ครับ
ครับผมสิ่งที่ผมบอกอันแรกก็คือเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจเนาะให้เขาเห็นภาพก่อนอันที่สองเนี่ยก็คือค่อยๆปรับ
อืม
ค่อยๆปรับวิธีการ
ครับ
และรูปแบบการสร้างการมีส่วนร่วมเนี่ยมีความสำคัญนะครับส่วนที่สามสิ่งที่ผมมองก็คือการสร้างกลไกอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อมา ทดแทนวิธีนี้เหมือนทำคู่ขนานกันไป
ครับ
อันตัวปล่อยก็ปล่อยไปอันตัวดูดกลับก็พยายามดูดกลับให้มากที่สุดหรือสร้างโครงการนะครับทุกวันนี้ในงานวิจัยของทางวิทยาลัยเนี่ยก็พยายามขับเคลื่อนในเรื่องนี้อยู่ครับในเรื่องของการสร้างรูปแบบซึ่งผมบอกแล้วว่า
ครับ ครับ
แพทเทิร์นหรือรูปแบบวิธีการที่จะมาดูดกลับหรือลดเนี่ยมันมีอยู่แล้วเราไม่ต้องสร้างใหม่ทุกวันนี้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่มีใครต้องเริ่มต้นจากศูนย์นะมีทุกคนมีพัฒนารูปแบบแพลตฟอร์มรูปแบบต่างๆมาเรียบร้อยหมดละ
ครับ อืม ครับ
เพียงแต่เราวันนี้เราต้องมานั่งคุยกันว่ารูปแบบไหนเหมาะกับท้องถิ่นของเรา
อา หมายความว่ารูปแบบใดรูปแบบหนึ่งไม่สามารถที่จะมามาใช้เหมือนกันกับทุกๆพื้นที่
ได้หมดได้หมดใช่ใช่ใช่บางท้องที่อาจจะบอกว่าฉันอยากทำป่าไม้
เออๆๆ ครับ
อ่าฉันมีป่าไม้เยอะฉันจัดการได้ก็ทำไป
อืม อา
สังคมเมืองมันคงไม่ได้มีป่าไม้อะไรเยอะขนาดนั้นสังคมเมืองอาจจะบอกฉันจะร่วมมือในรูปแบบของการลดการใช้พลังงาน
ครับ อืม
ไฟฟ้าอะไรต่างๆหาพลังงานทดแทนนะครับบางพื้นที่เลือกใช้โซลาร์เซลล์บางพื้นที่ใช้พลังงานลมบางพื้นที่ใช้พลังงานน้ำ
ครับ อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นแล้วแต่พื้นที่ไปบางพื้นที่พูดถึงเรื่องของการจัดการขยะนะครับบางพื้นที่พูดถึงเรื่องการปลูกป่า
อืม
บางพื้นที่พูดถึงเรื่องของการจัดการน้ำเสียอันนี้ผมมองว่าเพียงแต่ท้องถิ่นเนี่ยหันมามองว่าตัวเราเนี่ยเหมาะกับวิธีการไหนที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยโลก
อืม อืมๆๆถ้าเว้าไปถึงเรื่องของถ้าท้องถิ่นจะเข้ามาจัดการมันมีอุปสรรคปัญหาอะไรไหมอาจารย์ที่เฮ็ดให้ท้องถิ่นบ่สามารถเข้ามาอ่าจัดการหรือปรับตัวรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างเต็ม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในมิติโครงสร้างกฎหมายหรืออื่นๆมัน
ครับ ครับ
มันเป็นปัญหาไหม
ก็มองอย่างนี้ครับพอเรามีการพูดคุยกับผู้นำท้องถิ่นหรือมีการในที่ประชุมอะไรต่างๆหากเราจะดำเนินการขับเคลื่อนอะไรบางอย่างในท้องถิ่นเนี่ยโดยทั่วไปเขาก็จะมองไปถึงเรื่องของงบประมาณ
ครับ อืม
งบประมาณในเรื่องของที่เราจัดสรรไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาอะไรต่างๆสิ่งที่อยากจะเน้นหรืออยากจะให้เพิ่มความสำคัญคือหากเราจะมีความคิดที่จะจริงจังเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
เราควรที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นน้ำก็คือเรื่องของการจัดทำแผนการทำอะไรต่างๆเราควรจะให้สัดส่วนหรือให้ความสำคัญหรือลงดีเทลไปในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้มันมากขึ้น
อืม อาๆหมายความว่าท้องถิ่นเองก็ต้องกลับมาเบิ่งยกประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมขึ้นมาเป็นประเด็นหลักอีกประเด็นหนึ่ง
ครับผม หลัก ใช่ครับ
อะฮะแล้วก็มาวางแผนออกแบบว่าบ้านกะของสิเกิดอิหยังขึ้นแหน่
จะทำอะไรบ้าง
ในปีข้างหน้าอะฮะและจะมีแผนในการรองรับหรือไม่ให้นำไปสู่วิกฤตอย่างงั้น
ใช่ ครับ ใช่ครับ
อย่างไร
ใช่ครับ
อะฮะ
สิ่งหนึ่งที่กลไกหนึ่งที่ทางภาครัฐพยายามที่จะขับเคลื่อนแล้วก็เราคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเร็วๆนี้เราคงจะได้เห็นพรบการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมพลังเอ่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิหรือพรบ
อ๋อ
climate change ใช่ไหมครับที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์กับทุกคนแล้วก็เอฟเฟกต์กับท้องถิ่นด้วย
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมยังเชื่อว่าหลายๆหลายๆที่ยังอาจจะเคยได้ยินแต่อาจจะยังไม่รู้ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์กับตัวเราอย่างไรครับซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นตัวเร่งที่ให้ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับในเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ครับ อืมๆ อืมอืมๆๆครับพอท้องถิ่นรู้สึกว่าเอออยากจะลองหา solution ใหม่อยากจะปรับตัวอยากจะรับมือหลักอยากจะทำอะไรที่มันมันให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศหรือการจัดการเรื่องอ่าสิ่งแวดล้อมในชุมชนตัวเองเนี่ยมันต้องเริ่มจั่งใดอาจารย์ครับรู้สึกว่าเออฉันเห็นความสำคัญแล้วล่ะฉันอยากทำฉันอยากเฮ็ด
น่าจะต้องเริ่มต้นจาก ทัศนคติก่อน
อืม
ผมคิดว่าทั้งผู้นำในชุมชน
ครับ
ทั้ง ผู้นำองค์กร ทั้งประชาชนในพื้นที่นะครับ ควรจะต้องมีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมก่อน มีการตระหนักรู้นะครับ
อืม
มีความอยากก่อน
ครับ
มีความอยากที่จะเปลี่ยนแปลง มีความอยากที่จะปรับปรุง มีความอยากที่จะแก้ไข จากนั้นเนี่ยมันก็จะกลับเข้ามาเองว่าแล้วต้องทำอย่างไร
ครับ
นะครับ ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยยังมีบางพื้นที่ที่ตั้งการ์ดอยู่
อืม
ตั้งการ์ดว่า พอไม่รู้ไม่ทำไม่อะไรก็จะเป็นการปฏิเสธไป
เออ ๆ ท่าให้มันเกิดขึ้นก่อน
แมนครับแมน
อย่ามาเฮ็ ด เออ
ผมเรียกว่าต้องมีความอยากก่อน ถ้าเกิดผู้นำท้องถิ่นหรือรวมอยากทำเดี๋ยววิธีมันไปเอง
เออ ๆ เออ
เดี๋ยว solution เดี๋ยวผู้สนับสนุน เดี๋ยวอะไรต่างๆ มันวิ่งไปหาเองครับ ต้องได้รับการยอมรับก่อน
อื
ครับผม
ม อาจารย์พอให้ภาพได้อีกอย่างหนึ่งได้บ่ครับ เวลาถ้าเราไม่รับ ไม่วางแผนรับมือก่อนเนี่ย พอมันเกิดความเสียหายแล้วเนี่ย ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นอย่างน้ำท่วม ภัยแล้ง หรือภัยหนาวที่ส่งผลต่อความเสียหายเฉพาะของ ของ อ่า เกษตรกรเนาะ อันนี้ก้อนหนึ่ง แล้วส่วนสองเนี่ยต้องมาชดเชยเยียวยากันอีกเนี่ย ความเสียหายแบบนี้ถ้าเราบ่รับมือก่อนเนี่ย ความเสียหายมันสูงขนาดไหน
ถ้านับว่าสูงไหมเนี่ยมันก็ว่ากันไปตามพื้นที่แต่ผมอยากให้มองแบบนี้ครับ
อืม
ผมอยากให้มองว่า ท้องถิ่นทุกท้องถิ่นคือจิ๊กซอว์ของประเทศ
อ
หรือจิ๊กซอืว์ของโลกนี้ในเรื่องสิ่งแวดล้อม
ม ครับ
โอเค บางพื้นที่จะทำ บางพื้นที่จะไม่ทำ ลองนึกภาพเหมือนจิ๊กซอว์ที่เราที่เรานั่งปะติดปะต่อเนาะ
ครับ
มีโบบ้าง มีเต็มบ้าง
เออๆ
มีอะไรบ้าง
ๆ ๆ ๆ
สิ่งแวดล้อมมันไม่ได้จำกัดอยู่ในพื้นที่ เผาป่าก็ไม่ได้บอกว่าควันเนี่ยจะอยู่เฉพาะในบ้านเราใช่ไหมมันก็ลอยไปพื้นที่ข้างเคียง
เออ ครับ
ลอยไปในภาคเหนือผมก็คิดว่า ควันบางส่วนเนี่ยก็ไม่ได้ไปเกิดขึ้นในพื้นที่หรอกอาจจะมาจากพื้นที่ข้างเคียงหรือจากอะไรต่างๆแต่มันหนีเอฟเฟกต์ตัวนี้ไม่ได้ผมอยากให้ทุกคนมองว่าเราทุกคนคือจิ๊กซอว์
ครับ อืม ๆ อ
นะครับถ้าทุกคนช่วยกันเติมเต็มจิ๊กซอว์ในด้านสิ่งแวดล้อมตัวนี้ภาพใหญ่ในด้านของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็จะได้รับการแก้ไขครับผม
ื ม อ๋อ ผมเห็นภาพอย่างหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ สมมุติว่าถ้าท้องถิ่นเนี่ย เราสามารถที่จะวางแผนเพื่อรับมือได้ เราก็สิบ่ต้องใช้งบประมาณหลายในการเอามาชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
ในขณะที่งบท้องถิ่นมันมีน้อยอยู่แล้ว
แมนครับ
<laughs> เราก็ควรที่จะ เอ่อ รับมือบ่ต้องท่าให้ป่วยเนาะอาจารย์ครับ
ครับ
อย่างที่อาจารย์ว่าว่าไม่ต้องรอให้ป่วยแล้วค่อยมารักษา
ครับ ครับ
แต่ว่า
ครับ
เราต้องทำให้ท้องถิ่นเราแข็งแรงให้สุขภาพดี
ครับ
เพื่อที่จะเอาเงินเหล่านี้ของท้องถิ่นที่มีไม่มากเนี่ย
ครับ
เอามาชดเชยสร้างพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
ใช่ใช่ครับ
บ่ให้ต้องมาแทนที่ เอ่อ เฮ็ดนาแล้วควรสิได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกับการเฮ็ดนาเฮ็ดไร่
ครับ
อะฮะ เพื่อที่จะ ชาวบ้านก็บ่ต้องเป็นหนี้
ครับ
คุณภาพชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นก็มีความสุข อบต อปท เหล่านี้ก็สิมีความสุขมีความง่ายในการเฮ็ดงาน
ใช่ครับใช่ไม่ใช่เฉพาะว่าเราจะใช้เฉพาะ งบประมาณที่เรามี แต่เรายังสามารถมีรายได้จากมันได้ด้วย
ครับ โอ
นะครับ เราอาจจะทำอะไรได้ดีกว่าเดิม
้ ครับ
คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีกว่าเดิม สภาพเศรษฐกิจดีกว่าเดิม ผมมองไปไกลถึงขนาดที่ว่าหากเกิด โมเดลทางธุรกิจขึ้นในพื้นที่เนี่ย มันจะช่วยเพิ่มในเรื่องของการกลับคืนถิ่นของคนมาได้ด้วย
อืมอืม โอ้โอ้
ใช่ไหมครับ สามารถเกิดเศรษฐกิจ
ๆ ๆๆ
เกิดรายได้ขึ้นในชุมชน มีงานมีการอะไรให้ทำเนี่ย วัยรุ่นวัยทำงานต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาพัฒนาท้องถิ่นตัวเองด้วย
เอ อ ๆ ๆ ๆ แม่น ๆ ครับ โดยเฉพาะอีสานบ้านเรานี่เป็นพื้นที่ที่มีขนาดพื้นที่ที่มาก
ใช่ครับ
ที่สุดในประเทศไทย
ใช่
ก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันนำมาสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจผ่านการดูแลรักษาระบบนิเวศได้ ก็อาจจะนำมาซึ่งเรื่องของทรัพยากรบุคคล
ใช่
เรื่องของรายได้
ใช่ครับ
แล้วก็สร้างรายได้มหาศาลสร้างความสุขมหาศาลให้เกิดขึ้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่
กับคนอีสาน แล้วก็ อ่า ไทบ้านไทเรือนได้อย่างมหาศาลนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
มื้อนี้ขอบคุณอาจารย์โอหลายๆครับ อาจารย์ครับที่มาช่วย อ่า ให้ภาพเนาะว่า เอ๊ะ จริงๆเรื่องของสิ่งแวดล้อมในอีสานเราควรสิจัดการสิปรับตัวสิรับมือจั่งใดนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ร่วมติดตามรายการอีสานปาโทหลายๆครับ เพราะว่านี่คือรายการอีสานปาโท ขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ